มันโง่ขี้เล่นขี้อายมึงบ่ได้เบิ่ง ขอบคุณครับ ได้กี่ดาววะ
ไม่รู้ ดูคนดูสิ3คน ผมขออนุญาตไม่พูดนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่อยากพูดนี่ โอเคพูดก็ได้ ก็ผมก็มาตีวอลนะครับตอนแรกผมก็ว่าจะอัดเกมลาเรนเจอร์แล้ว ก็เลยขนนกเบิดก่อน ก็เลยมาถ่ายแคนกันครับ ก็ด้วยนะครับ
What the fuck
ก็ได้3ดาวเห็นนะครับ เอามังกรมาตี10ตัว11กับตัวช่วย
โอ้โหเอ้ย
เน่าแล้วครับ3ดาว
รถเนรคุณ ทำให้กูมือเลอะเล่นเกมไม่ได้ อะโถ่เอ้ย เฮ้ย ดูนี่ เอ้ยแมน
ดูนี่
โอ้ย
แล้วก็จะอัพตัวนี้นะ นี่ไง หรือว่าตัวนี้ก่อน
เลเวล2 เลย
นี่ใช่ ผลิตมังกรเหมือนเดิมตีวอล
อ้าว ดักเฉยเลยบ้าเอ้ย
คนงามไม่หว่าไปตีดีกว่า ว่าตอนนี้จะให้ผมตีบ้านที่เท่าไหร่นี่นะครับ กะว่าจะได้3ดาวหรือเปล่า ไม่ดีกว่า รอมังกรก่อน รอบหน้าก็จะถ่ายอีกนะครับ ตีวอลนะครับ แล้วก็ขอจบคลิป ไม่ใช่ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บาย